เอส ไอ ยูเค Challenge
เอส ไอ ยู เค Challenge
ก็วันนี้นะคะจะให้พี่ฟ้ากับพี่ตั้งจำชื่อมหาลัยที่มางาน SI-UK University Fair ของเรา
มีกี่มหาลัยนะที่มา
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แค่เจ็ดสิบเอง จิ๊บจิ๊บ
อืม
แต่ตอนนี้เราจะให้โอกาสในการจำก่อน
อ่ะ
อ่ะเริ่มจ
อ่ะ โอเค ก็แค่เจ็ดสิบเองปะจะไปเยอะแค่ไหนกันเชียว
เลื่อนไปนี่ยังไม่สุดเลยนะ
ำ โอเคหมดเวลาค่ะพร้อมไหม
โอเคค่ะ พร้อมก็ได้ค่ะ
มั่นใจไหม
ระดับเราแล้ว
คิดว่าใครจะชนะ
ตั้ง ตั้ง
ไม่พูดแล้วกัน
<laughs>
โอเค
อ่ะต่อยิงฉุบใช่ไหมว่าใครพูดก่อน
ใช่ไปชื่อกับใครจะพูดก่อน
ยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบ
อ่า
อืม
มีตั้งพูดแล้วก็สลับกับพี่ฟ้านะคะ
ตั้ง
หยุดที่ใครคนไหนคนนั้น
แผล
แต่ถ้าสมมติแบบว่าพูดผิดก็คือพี่นิกก็ต้องให้เขาพูดใหม่
เริ่มที่ตั้งนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
Leeds
ซัสเซ็ก
โอ้ no no Leeds no
โอ้ Leeds ไม่มาเหรอ
Leeds ไม่มา
มันต้องมีชื่อเต็ม
Leeds Trinity
อืม
รีเจนต์
อืม
Edinburgh
ควีนส์แมรี่
Leicester
สวอนซี
อืม Kingston
เอดินบะระ
สาม
อ่ะ
หนึ่ง
อ่า
สอง
บาธ
Bradford
อ่า University of Creative Arts
โอ้โห Hull
เอาละเอาละ
หนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่
เคนอะไรปะ
ยัง
ยัง
เคน
Wolverhampton
อ่า
หนึ่ง
อืม
สอง สาม
เคยยอมแพ้ยอมแพ้
สี่
<laughs>
มันแบบอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้
ผู้ชนะอ่าผู้ชนะได้แก่
เนาะค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างของมหาลัยที่จะมาร่วมงานนะคะ และยังมีมหาลัยอื่นๆอีก เจ็ดสิบ กว่าแห่งที่จะมาร่วมงานที่นี่นะคะ
ครับดังนั้นน้องๆคนไหนอยากไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะครับ หรือว่าสหราชอาณาจักรอื่นๆนะครับ ก็มาเจอกันได้ที่งาน SI-UK University Fair สองพันยี่สิบสาม ในวันที่
ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ
ที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย